สดชื่นมั่นคงตลอดไปค่ะ
อืมมี
ถือว่ามาซ้อมแบบดูงาน
แอบมาดูงานเบาๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
โอ้ย
ไม่ได้ดูเลยเนาะกินอย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตากิน
<laughs> เออก็
แต่แอบมีความ
ยังไม่มีแบบพอเห็นเพื่อนแต่งแล้วเรามีความรู้สึกแบบว่าแบบมี moment อยากจะแบบอะไรอย่างงี้บ้างไหมอืม
ก็จริงๆก็เป็นตั้งแต่ตั้งนานแล้วแหละเวลาไปงานแต่งอะไรก็เห็นแล้วก็เอออันนี้น่ารักดีเนาะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ของตัวเองก็
อ่า
น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
เออ
มีแอบถาม
ส่วนจะ
พี่กิฟต์แล้ว
ไหมคะว่าจะธีมสีอะไรดีอะไรอย่างงี้คิดไว้ไหมคะ
โอ้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
โอ้ยโอ้ยอ่าถามถึงอัปเดตอาการพี่กิฟต์หน่อยแล้วกันนะเป็นไงบ้างคะสุขภาพ
ก็ตอนนี้ 90% แล้วค่ะฟื้นตัวค่อนข้างดีมากแล้วจะกลับมาลงละครแล้วค่ะพฤษภานี้
อืมอืม เออพฤษภานี้แล้วใช่ไหมคะอันนี้คือทางคุณหมอเขาโอเคใช่ไหมคะกับการที่จะกลับมารับละคร
คือหนูยังไม่เจอหมอนะคะเจอปลายเดือนเนี่ยค่ะแต่ว่า
อืม
คือระยะการเจาะเลือดตอนนี้มันค่อนข้างห่างไม่เหมือนแรกๆที่อาการค่อนข้างหนักอะค่ะตอนแรกคือต้องเจาะทุกเดือนตอนนี้คือทุก3เดือนเจอหมอทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม ตอนนี้เริ่มทีไม่ทีเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ถี่แล้วใช่
แต่โดยรวมเราโอเคใช่ไหมรู้สึกสภาพร่างกายเราดี
ดีขึ้นค่ะเพราะว่าก็ไม่เหนื่อยแล้วช่วงแรกๆที่เป็นจะเหนื่อยมากทำอะไรก็เหนื่อยอะค่ะ
อืม
พี่กิฟน้ำหนักก็ลดลงด้วยไหมคะ
เออ
ลงค่ะแต่พี่ๆก็ยังบอกหนูอ้วนอยู่
<laughs>
ไม่ ลงเยอะไหมคะเข้าสู่ปกติไหม
เออ
ตอนนี้ลงไปประมาณ4โลกว่าค่ะ
อืมอืม
กลับมารับงานได้ปกติ กลับมารับละครกำลังค่ะเรื่องใหม่มาแล้วแต่เราเปิดกล้อง
อย่างเรื่องที่บอกว่าจะรับตอนพฤษภาคือต้องเป็นแนวแบบต้องเลือกมากกว่าเดิมไหมคะแบบ
ก็ไม่ค่ะช่องทางผู้ใหญ่ช่องให้อะไรมาก็ได้ค่ะ
เออ อืมไม่ต้องมีแบบข้อจำกัดเรื่องการแบบเดี๋ยวมันจะเหนื่อยง่ายหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ คือตอนแรกมีละครบูมาก่อนแต่ละครบูค่ายที่เป็นละครบูหนูก็บอกทางช่องว่าน่าจะยังไม่ไหวค่ะกลัวไปแบบว่ายกขาเตะแล้วแบบเป็นตะคริวตอนนั้นหามออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องใหม่ที่มานี่เป็นรู้สึกจะเป็นแนวเขาเรียกอะไรนะย้อนยุคผสม
อืมอืม ค่ะเออ <chuckles> อืม อ๋ อ
เอา period ดราม่า
พีเรียด
period อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่
ยังร้ายเหมือนเดิมไหมครับพี่
ได้
อ่า
ตลอดไป
ได้บท
<laughs>
ดีไม่ยอมเล่นนะ
<laughs> แล้วพี่บูม
เออให้บอกว่า
ดูแลยังไงบ้าง
กำลัง
กำลังใจดูแลดีด้วยใช่ไหมคะพี่โบ
คะ
ดีไหมนะ
ดีไหม
เออต้องถามพี่กิฟต์ดีไหม
<laughs>
ดีค่ะดีดูแลยังไงหนู
เออ
ครับ
ดูแลไงคะ
ก็เป็นกำลังใจให้
ดูแลแบบไม่ห่างเลยไหมคะพี่บูมค่ะ
ก็พยายามหาเวลาว่างไปอยู่ใกล้ๆพยายามไม่ให้ห่างครับเพราะว่า
อืม
ก็ ขี้เหงาด้วยแล้วเขาก็อยู่คนเดียวคุณแม่ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะก็เลยเขาอยู่กับแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีน้องสุนัขตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้มีใครดูแลแล้วก็พยายามจะหาเวลาว่างพาเขาไปเดินเล่นไปทานข้าวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <coughs> เรื่องของความเครียดเนี่ยมันก็มีผลด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็อยากให้เขาอารมณ์ดีอาการจะได้หายไวๆครับ
อย่างก่อนหน้านี้แฟน
เที่ยวทะเลมา กับครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ แดดร้อนดีฮะ ก็ จริงๆบูมตั้งใจจะพาคุณแม่ไปพักผ่อนพาไปให้รางวัลหลังจากที่บูมกับคุณแม่เนี่ยไปถ่ายงานกันมาอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนเขาด้วยพอดีก็คิวว่างตรงกันก็เลยได้ไปกับครอบครัวบูมครับ
สวีทหวานอะไรกันขนาดไหนครับไปทะเล
ก็ ปกติครับ
เออถามพี่กิฟต์ดีกว่าเขาดูแลดีขนาดนี้เราใจอ่อนหรือยัง
ก็ไม่เคยใจแข็งนะ
อ้าว
ครับ
ก็คือใจอ่อนแล้วแสดงว่ายังไงครับ
เป็นไงคะสถานะ
ให้คะแนนมากขึ้น
คะแนนก็คราวล่าสุดที่สัมภาษณ์ไปพี่ก็ถามว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันก็100แล้วอ่ะ
เออ เอออย่างนี้ตอนนี้ก็ได้สถานะเรียบร้อย
แน่ พี่บุ๋มขอหรือยังคะ
จริงจริงจริงๆ ก็ยังไม่ได้ขอนะก็ เดี๋ยวรอเลิกดีๆแล้วกันฮะ
ขออะไรเดี๋ยวคนอื่นเขานึกว่าขอแต่งงานนะคะ
ขอเป็นแฟนครับ
อ๋อ
อ่า
ขอตอนนี้เลยไหมคะ
เพราะว่า จริงๆผมเป็นไม่รู้ว่าคู่อื่นเขายังไงแต่ว่าผมเป็นคนจริงจังอ่ะถ้าสมมุติขอเขาเป็นแฟนเราก็ต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขา
อืม อืม
แล้วอีกอย่างเขาทำงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนของประชาชนเป็น
อืม
คนสาธารณะป่ะที่แบบ
อืม
ใช่ คือถ้าเราเป็นแฟนกันมันก็ต้องออกข่าวนู่นนี่แล้วก็ต้องถามคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยว่าเขาเห็นด้วยไหมเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็โตๆกันแล้วอยากให้คุยกันให้มันรู้เรื่องให้มันโอเคครับไม่ใช่แค่
อืม โอเคไหม
คบกันเป็นแฟนเล่นๆเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยเขาก็เป็นผู้หญิงเขาก็เสียหายด้วยแล้วก็
อืม
อยากให้ ผมก็อยากให้คุณพ่อกับคุณแม่เขาก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวผมกับรักครั้งนี้ว่า
อืม
โอเคถ้าผม เขาเป็นแฟนผมจริงๆผมก็จะดูแลลูกสาวเขาให้ดีอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างตอนนี้เรียกว่าสถานะอะไรคะ ว่าที่แฟน
ใกล้แล้วฮะ
<laughs>
<laughs>
แต่พี่กิฟก็โอเคใช่ไหมคะ
แสดงว่าเราเป็นคนค่อนข้างที่จริงจังกับความรักใช่ไหมครับ
จริงจังมากครับกับทุกเรื่องครับ
อืม
จริงจัง
อืมกับตัวพี่กิฟเองตอนนี้เราก็เหมือนใจโอเคแล้วเนาะเต็ม
ก็ความจริงสถานะไหนก็ได้ค่ะไม่ค่อยสำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่ว่าเรารู้สึกยังไงว่าเป็นแบบนี้แล้วมันโอเคไหมคือแค่สถานะมันก็แค่คำเรียกที่บอกให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นอะไรกันนะคะแต่ความจริงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันเราไม่ได้เรียกแบบนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ
ที่ อืม อืม อืมอืม
แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ฮะ
อ่า
อ่า โอเค